ตราด จังหวัดสุดท้ายชายแดนตะวันออก ริมฝั่งอ่าวไทย มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์หลากหลาย เป็นที่ตั้งของเกาะที่สวยงามจำนวนมาก จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองเกาะครึ่งร้อย แล้วเราจะไม่ไปเที่ยวเกาะกันได้อย่างไร เกาะช้าง เกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ที่นี่จึงมีทั้งชายหาดที่งดงามรอบเกาะ น้ำตก และป่าเขา ไม่เพียงแค่ธรรมชาติ บ้านสลักคอกบนเกาะช้างยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนดีเด่น จัดท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างยั่งยืน ด้วยการพานั่งเรือมาดชมป่าชายเลนอันสมบูรณ์กว้างใหญ่ ปิดท้ายที่เกาะกูด เกาะสุดท้ายปลายทะเลตะวันออกที่เปี่ยมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และสวยงาม ทั้งชายหาดเนียนละเอียด น้ำทะเลใสแจ๋ว ป่าชายเลน และแนวปะการัง จนได้รับสมญานามว่าอันดามันแห่งทะเลตะวันออก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญทุกท่านมาชมความอุดมสมบูรณ์ของทั้งบนผืนแผ่นดิน และหมู่เกาะในทะเลตะวันออกของตราดกันครับ